สวัสดีครับ ผมโอ๊ต Pixiu Watch ครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ Jaeger-LeCoultre Reverso Grande GMT ครับผมก็ในซีรีส์ของตัวคลาสสิกนะครับในตัวที่เป็นตัวท็อปที่หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็ตามหากันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นที่เป็น Grand Date แล้วก็เป็น eight Day Sun Moon ครับผมซึ่ง ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอ๊ตมองว่ามีการจัดเรียง layout แล้วก็มีความ complication ของฟังก์ชันเนี่ยถือว่าสู้กันได้แล้วก็หน้าตาดีพอๆกันเลยครับผมและที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้เป็นตัวที่หาของได้ในตลาดเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่าปกติแล้วเราก็จะเจอแค่ตัว Dual Face Day Night เป็นตัวธรรมดา หรือว่ามีฟังก์ชันเป็น Big Date แต่ว่าตัวที่มีฟังก์ชันครบๆแบบตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่หาได้ค่อนข้างยากมากเลย เพราะว่าตัวเนี้ยหน้าหนึ่งเนี่ยก็มีทั้งตัว Day Night ที่แสดงรูปพระอาทิตย์และพระจันทร์เข็มวินาทีแล้วก็ Big Date ส่วนอีกหน้าหนึ่งเนี่ยก็ยังมีตัว GMT Collector แล้วก็มีตัว บอกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยแถมมี Power Reserve แปด วันเพิ่มขึ้นมาด้วย เลยกลายเป็น Reverso ที่มีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะ มากพอสมควรเลยทีเดียวถ้าเกิดเทียบกับ Reverso ตัวอื่นๆ ซึ่งวันนี้โอ๊ตก็ได้โอกาสดีที่เอาตัวนี้มาให้พี่ๆได้ชม แล้วก็ดู detail ความเจ๋งของนาฬิกาเรือนนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ก็สำหรับเรื่องการเก็บสะสม Reverso นะครับจริงๆแล้วโอ๊ตอยากจะแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวของโอ๊ตเองในการเก็บสะสม Reverso ให้พี่ๆด้วยเผื่อเป็นแนวทางในการเก็บกัน ก็ตัว Reverso เนี่ยครับเวลาโอ๊ตเก็บเนี่ยโอ๊ตจะมองเป็น สอง ซีรีส์ก็คือซีรีส์ที่เป็น Tribute ก็คือตัวที่เป็นหลักขีด แล้วก็ขอบด้านนอกเนี่ยจะมีขอบรางรถไฟ กับอีกซีรีส์หนึ่งก็คือซีรีส์คลาสสิกซึ่งก็จะเป็นหลักอาราบิกทั้งสองซีรีส์เนี่ยมีเสน่ห์ที่โอ๊ตมองว่าค่อนข้างจะแตกต่างกันมากพอสมควรเลยทีเดียว ส่วนตัวโอ๊ตมองว่าตัว Tribute เนี่ยครับงานหน้าปัดงานเข็มของเขาเนี่ยมันจะมีความคมความสวยมากกว่าซีรีส์คลาสสิกแต่ว่าสิ่งที่ซีรีส์คลาสสิกเนี่ยมีความเจ๋งของตัวมันเองก็คือว่ามันเป็นซีรีส์ที่มีความ complication คือใส่ฟังก์ชันแปลกๆ แล้วก็เยอะเข้าไปในนาฬิกาเพียงเรือนเดียวก็ผมเลยกลายเป็นซีรีส์ที่โอ๊ตมองว่าถ้าเกิดสมมติว่าโอ๊ตจะเล่นคลาสสิกเนี่ยโอ๊ตก็จะเก็บตัว Reverso ที่มีการจัดเรียง layout ที่สวย อันนี้คือเป็น priority แรกเลย แล้วก็ สอง ก็คือฟังก์ชันเนี่ยมันต้องเจ๋ง อย่างตัวนี้ตัวที่โอ๊ตได้มาวันนี้ที่เอามาให้พี่ๆได้ชมนะครับจริงๆมันมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว แล้วก็ถูกต้องตามคอนเซปต์โอ๊ตเลยก็คือว่าการจัดเรียง layout ของเขาเนี่ยทั้งตัวฝั่งที่เป็นสีดำก็มีความ balance แบบสวยงามมากเลยของวง สาม วง แล้วก็ฝั่งหน้าขาวนะครับก็มีการจัดเรียง layout ที่เท่ไม่แพ้กันครับก็คือด้านบนเนี่ยก็มี Day Night ที่มีลักษณะเป็นพระจันทร์และพระอาทิตย์ด้วย ด้านล่างก็มีช่องสี่เหลี่ยมที่เป็น Big Date ของตัว วันที่ด้วย แล้วก็ช่องทางด้านขวามือก็คือ sub dial ที่ใช้เนี่ยบอกเข็มวินาทีครับ แต่สิ่งที่โอ๊ตอยากจะพาพี่ๆไปชมเป็นจุดแรกเลยนะครับ ก็คือตัวเครื่องครับผม ตัวนี้เป็นตัวเครื่องที่ เจ แอล ซี เขาพัฒนาแล้วก็ผลิตขึ้นมาเองก็คือตัว Caliber แปดเจ็ดแปด ครับ ซึ่งตัวนี้ beat ของเขาก็สูงด้วยก็คือ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย beat และที่สำคัญก็คือว่าชิ้นส่วนของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบหก ชิ้น ซึ่งจริงๆแล้วนะครับสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือตัวเครื่องของเขา เพราะว่าปกติแล้วนะครับนาฬิกาโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราเจอเครื่องที่เป็นหลังเปลือยนะครับเราเห็นเฟืองเราเห็นชุดเฟืองตำแหน่งต่างๆ เราก็จะพอเดากลไกของมันได้ว่าตำแหน่งของฟังก์ชันตรงนี้มันจะต้องไปอยู่ตำแหน่งไหนของตัวหน้าปัด แต่ว่าสิ่งที่ตัวนี้มันน่าสนใจก็คือ ถ้าเกิดเราสังเกตตัวบริเวณ power reserve ของตัวด้านสีดำนะครับจริงๆแล้วด้านหน้ามันก็ควรจะเป็นฟังก์ชันที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าตัวนี้มันเป็นฟังก์ชัน day night ซึ่ง day night ของตัวหน้าดำเนี่ยกลับมาอยู่บริเวณเลข ห้า นาฬิกาของตัวหน้าปัดสีดำซึ่งมันเป็นการทำเครื่องที่ทำให้เรารู้เลยว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันไม่ได้ประกอบด้วย caliber เพียง caliber เดียว แต่ว่ามันใช้ caliber ถึง สอง อันซ้อนกันครับผม ซึ่งหน้าปัดของเขานะครับในบริเวณหน้าขาวนะครับ detail ในการทำตัวเลขแล้วก็ marker ต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นการสกรีนทั้งหมดเลย ซึ่งงานสกรีนเขาก็สวยงามตามมาตรฐานของ Jaeger-LeCoultre อยู่แล้ว ก็คือตัวขอบตัวหนังสือทุกอย่างคมกริบ ตัวหมึกด้านในของตัวหนังสือเนี่ยครับก็ไม่มีฟองอากาศอยู่ก็คือเป็น high quality ที่ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว และสิ่งที่มันแตกต่างจากตัว Tribute ก็คือว่าตัว Reverso ที่เป็นคลาสสิกนะครับจะใช้เป็นเลขหลักอาราบิกที่อยู่ด้านนอก ตัวขอบด้านนอกไม่มีตัวขอบรางรถไฟก็จะมีแค่ตัวขอบหยักที่อยู่บริเวณขอบด้านนอกสุด detail เล็กๆน้อยๆตัวนี้ก็สำคัญมากเพราะว่ามันทำให้มิตินาฬิกาเนี่ยมันแตกต่างออกไปอย่างชัดเจนเลยทีเดียว แล้วก็ตัวที่เป็นพื้นที่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นลายที่เป็นสิ่งที่เขาใช้โชว์ฝีมือในการขัดลาย guilloché ครับผมซึ่งแต่ละตัวก็จะมีการทำ guilloché ในคนละลักษณะด้วย ซึ่งตัวนี้ก็ทำออกเป็นลายคลื่นที่ค่อนข้างจะสวยงามมากเลยทีเดียวครับ มันทำให้มิตินาฬิกาเนี่ยมันดูสว่างมากขึ้นจากการที่รับแสงสะท้อนได้มากขึ้นด้วย แล้วก็ตัวที่เป็นช่องวันที่ของเขานะครับ มันก็จะมีการเล่น step แล้วก็มีการเซาะร่อง บอกเวลาแบบที่ใช้เป็นลักษณะสอง digit ครับผมก็คือเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยหรือว่าเป็นแบบ Big Date นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็มีความซับซ้อนในการทำวันที่ที่ค่อนข้างมากกว่าการบอกเวลาแบบปกติที่เป็นช่องเดียวแล้วเป็นสองหลักในช่องเดียวเลยครับผมก็ตัวนี้ก็เจ๋งมากๆเลย แล้วด้านบนนะครับมันจะเป็นฟังก์ชันที่เป็น day night ครับบริเวณกลางคืนนะครับเราก็จะเห็นเป็นพื้นที่สีน้ำเงินสนิทเลยครับแต่ว่าก็จะมีดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าด้วย แล้วก็สิ่งที่สวยงามก็คือ บริเวณที่เป็นฟังก์ชัน day นั่นเองครับผมเพราะว่าตัวพระอาทิตย์ของเขาเนี่ยเหมือนเป็นรัศมีที่มีการกระจายแสงมาจากตัวพระอาทิตย์เองด้วยก็สวยงามมากๆเช่นเดียวกันครับผมก็ถือว่าเป็น indicator ที่มีการใส่ใจรายละเอียดค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวในการทั้งเรื่องการลงสีการเลือก texture ของตัวผิวสัมผัสให้มันมีความสะท้อนเงาเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ง่ายต่อการอ่านค่าด้วยครับผมแล้วก็ ส่วนสุดท้ายเลยก็คือตัวเข็มวินาทีครับ การทำเข็มวินาทีของเขาแล้วก็ตัว sub dial เนี่ยก็มีการเล่นระดับ ซึ่งจริงๆแล้ว Reverso เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีหน้าปัดค่อนข้างหนาพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเซาะร่องตัวบริเวณ sub dial เนี่ยให้เป็น step ที่ถูกกดลึกลงไปพอสมควรเลยทีเดียว เลยกลายเป็นว่าตัวเข็มวินาทีของเขาเนี่ยมันเลยมี step ที่ค่อนข้างลดลงไปจากเข็มในชุดชุดอื่นเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ ก็เป็น detail ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Reverso ตัวนี้ครับ แล้วก็ส่วนตัวหน้าดำเนี่ยครับก็จะมีวงทั้งหมดอยู่ สี่ วงครับผมหรือ สี่ indicator นั่นเองก็คือวงหลักก็คือใช้ในการบอกเวลา เขาก็จะมีวงหลักก็คือใช้ในการบอกเข็มชั่วโมงและเข็มนาทีครับผมก็จะมีการ screen marker เป็นสีขาวหรือเป็นพรายน้ำด้วยครับผมก็จะอ่านค่าในเวลากลางคืนได้ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวที่เป็นหน้าขาวซึ่งไม่มีพรายน้ำนะครับแล้วก็ตัวหน้าดำของเขาเนี่ยครับก็จะเป็นการเล่นลาย texture ที่ไม่เหมือนกันด้วยของพื้นที่ด้านนอกกับพื้นที่ของการบอกเวลา พื้นที่ด้านในนะครับก็จะเป็นการขัดลาย sunburst เล็กๆครับผมเราก็จะสังเกตเห็นเป็นรัศมีเล็กๆ แล้วก็สะท้อนแสง ซึ่งจะแตกต่างจากพื้นที่ด้านนอกที่เป็นลาย matte หรือว่าเป็นลายด้านซึ่งเป็นเนื้อยิงสายครับก็อันนี้ถือว่าดีแล้วก็เป็นการจัดองค์ประกอบที่ค่อนข้างดี เพราะว่ามันอ่านค่าได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่าหลาย ๆ แบรนด์ที่ทำพื้นที่ในการอ่านค่าไม่ดีเนี่ยมันจะอ่านค่านาฬิกาค่อนข้างยากอย่างพวกนาฬิกา skeleton นะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดคิดมาไม่ดีเนี่ยอ่านนาฬิกาค่อนข้างยากมากเลยทีเดียว แล้วก็ตัววงซ้ายกับขวา สอง วงล่างนะครับก็วงซ้ายนะครับมันจะเป็นวงที่ใช้ในการเซตค่า จี เอ็ม ที ครับผมก็คือเราจะดูว่าเวลาที่เป็นหน้าสีดำเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่ง จี เอ็ม ที ที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดนับจาก เป็น จี เอ็ม ที บวก จี เอ็ม ที ศูนย์ ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็อย่างประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็น จี เอ็ม ที บวกเจ็ด สมมติว่าหน้าดำเราเซตให้เป็นเวลาประเทศไทยเนี่ยวงด้านล่างตัวนี้มันจะต้องชี้ไปที่เลข เจ็ด ครับผมหรือว่าก็คือ จี เอ็ม ที บวกเจ็ด นั่นเองครับผมแล้วก็ฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นการบอก Day Night แต่ว่าสามารถบอกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวงย่อยได้ด้วยครับผมก็ มีฟังก์ชันเยอะมีฟังก์ชันให้เราเล่นเยอะมากๆเลยทีเดียวสำหรับตัวซีรีส์นาฬิกาคลาสสิกตัวนี้ครับผมก็เจ๋งมากๆเลย แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น Power Reserve แปด วันด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาใช้กระปุกลานถึง สอง ตัวในการให้พลังงาน เพราะว่าเข้าใจว่าการคำนวณฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่อง Day Date ทั้งเรื่อง จี เอ็ม ที ทั้งเรื่อง Day Night ตัวนี้ก็ถือว่าใช้พลังงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็เลยกลายเป็น Reverso ที่ มีการเก็บพลังงานค่อนข้างดีมากเลยครับ เพราะว่าปกติแล้ว Reverso เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเก็บได้แค่ สี่สิบสอง ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งหลายคนเนี่ยใช้นาฬิกา สอง วันต้องมาขึ้นทีนึงก็อาจจะรู้สึกรำคาญครับผม แต่ว่าตัวนี้ก็ให้ Power Reserve มาเยอะ แล้วก็ใช้งานได้นานเลยทีเดียวสำหรับคนที่ไม่ชอบขึ้นลานบ่อยๆครับ ตัวเคสของเขาก็จะเป็นเคสแบบ Reverso แบบ ปกติทั่วไปเลยก็คือเป็นสไลด์แล้วก็พลิกหน้าเมื่อเราลากไปถึงสุดแล้วก็กดลงมาครับผมก็ตัวเคสของเขาเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ใช้ part ไปถึง ห้าสิบ part แล้วนะครับ กลายเป็นว่านาฬิกาเรือนเนี่ยใช้ part ไปร่วม สามร้อย กว่า part เลยทีเดียวในการทำนาฬิกาเรือนหนึ่ง ซึ่งนาฬิกาของ Jaeger Reverso เนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่อยู่ในระดับกลางก็คือเริ่มต้นประมาณสัก สองแสน กว่าบาท ถ้าเกิด complication ก็ สี่ห้า แสน ซึ่งใน stainless steel อย่างตัวนี้ตอนที่เขาเปิดตัวออกมาเนี่ยก็อยู่ช่วงประมาณนับ สี่ห้า แสนครับ แล้วก็กลายเป็นว่านาฬิกาที่ สี่ห้า แสนแต่มีฟังก์ชัน complication เยอะขนาดนี้ มี part เยอะขนาดนี้ จริงๆแล้วถือว่าเป็นนาฬิกาที่คุ้มค่ามากเลยสำหรับการเก็บสะสม แล้วก็การ ใช้งานครับผมก็เจ๋งมากๆเลยครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องไซส์กันครับ ตัวไซส์ของเขาตัวเนี้ย จะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบหกมิลลิเมตรคือความยาวจากขาถึงขา แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเก้ามิลลิเมตรแต่ว่าตัวนี้มันคือไซส์ grand ของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วความหนาของเขาก็จะมีออยู่พอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งความหนาของเขาก็จะอยู่ที่ สิบสองมิลลิเมตรซึ่งเป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะ ใหญ่ของ Reverso แล้ว คือถ้าเกิดใหญ่กว่านี้มันก็จะเป็นไซส์จัมโบ้ซึ่งจะเป็นตัวเต็ดเพียงไม่กี่ตัวครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างกำลังดี แล้วก็เป็นไซส์ที่นิยมที่สุดของคนในฝั่งเอเชียด้วยครับ คิดว่าฝั่งยุโรปก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว Reverso เนี่ยก็จะมีขนาดไม่ได้ใหญ่มากครับผม อย่างตัวนี้ข้อมือโอ๊ตอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วเนี่ยก็ถือว่าใส่ออกมาแล้วค่อนข้างจะพอดีข้อเลยครับ ไม่ได้รู้สึกหนาจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวขาของนาฬิกาของเขาเนี่ยก็พอดีกับข้อมือโอ๊ตพอดีเป๊ะเลย ข้อมือโอ๊ตถือว่าเป็นข้อมือที่น่าจะเป็นมาตรฐานของพี่ๆได้ เพราะว่าข้อมืออยู่ประมาณแค่แบบหกนิ้วหกนิ้วนิดๆ ตัวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าข้อมือเล็กกว่านี้อาจจะใส่ได้ แต่ว่าไม่ควรจะต่ำกว่า หก นิ้วแล้ว ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นเนี่ยโอ๊ตแนะนำลองไปเล่นตัวที่เป็น Dual Face หรือเป็นตัว Tribute ที่เป็นตัวบางแทน ตัวนี้จะใส่ขึ้นข้อสวยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทีเดียว แต่ว่าตัวนี้ sizing ต่างๆของเขาก็ดีงามมากๆเลยครับ ก็ทั้งเรื่องความหนา สิบสอง สิบสองมิลลิเมตรก็ไม่ได้หนาจนเกินไป แล้วก็ความยาวของตัวเรือนก็ไม่ได้เยอะด้วยเลยกลายเป็นซีรีส์ที่โอ๊ตมองว่าไซส์ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวครับ ก็สำหรับนาฬิกาเรือนนี้ก็ราคามือสองตอนนี้ก็ไม่ได้สูงมากนะครับก็อยู่ประมาณ สองแสน กลางๆปลายๆเท่านั้นเอง แล้วก็มือหนึ่งตอนนี้เลิกผลิตไปแล้วเลยกลายเป็นนาฬิกาที่น่าสะสมอีกตัวของ Jaeger-LeCoultre เลยครับผมก็ยังไงเดี๋ยวจะมีนาฬิกาสวยๆดีๆอย่างนี้มาพี่ๆได้ชมกันอีกครับผมยังไงโอ๊ตฝากช่อง Pixiu Review ฝากกดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ